ครับต่อมาเป็นพระขุนแผนผงพรายกุมาร
พิมพ์เล็ก
พิมพ์เล็ก ครับที่พ่อบอกไปตั้งแต่ตอนต้นไลฟ์ก็คือว่า อันนี้จะเป็นปี15
ปี15
เขาเล่นกันเนี่ยปี เล่นกันเนี่ยก็ถกเถียงกันเล่นปี15หรือปี17แต่ปัจจุบันเนี่ยกลับมายอมรับแล้ว ก็มาเล่นปี15ปี 1
เพราะว่ามัน เป็นพระที่สวยงามแล้วก็ธรรมชาติความเก่าเห็นได้ชัด ไม่ได้มีพิรุธ
ครับ <coughs> และด้านหลังเนี่ยก็มีตะกรุดนะครับนี่ การจะทำตะกรุดเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆก็เอาตะกรุดมาใส่เลยนะเขาจะต้องเสกคาถา แล้วก็ต้องบริกรรมแล้วก็จานอักขระลงไปที่ตะกรุด เรียกว่าการทำตะกรุดเนี่ยยากมาก
คือธรรมดาอย่างนี้ถ้าตะกรุดเล็กแบบนี้นะเขาจะจานเอาแผ่
ครับ
นทองหรือแผ่น ทองแดงอะไรก็ตามเนี่ย มาจานแผ่นใหญ่ แล้วก็มาตัดม้วนให้ได้ขนาดพอดีกับตะกรุดที่จะฝัง
ครับ ครับ แล้วก็มาม้วน เรียกว่าก็จะต้องแบบ ผู้ที่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ยจะต้องมีวิชา
ต้องมีวิชา
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะทำได้อันนี้ปีตะกรุดนี่คือพิเศษ
ก็เป็นธรรมชาติตะกรุด อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นการปัดทองหรือเป็นปิดทอง เหมือนกับปัดทองเหมือนกันนะ
ครับ ครับ ต้องส่องไปใกล้ๆนะ
ลองส่องดูดิ ว่าเป็นเม็ดทองไหม
คือถ้าเป็นเม็ดเนี่ยเกิดจากการปัดเอาผู้กันเนี่ยปัด เหมือนพระหลวงพ่อปานก็มีปัดทองแต่ถ้า อย่างนี้ดูแล้วเนี่ย น่าจะปัดนะครับพ่อ น่าจะปัดเพราะว่าถ้าเกิดว่าปิดทองเนี่ยทองเนี่ยจะเป็นแผ่น อันนี้ลักษณะเป็นเม็ด น่าจะเกิดจากการปัด นี่ส่องใกล้ๆนี่สวยมากนะครับ สวยคลาสสิก ตะกรุดทองคำไหมครับตะกรุดทองคำ
ไม่อันนี้ไม่ได้ไม่เคยทดสอบ
ไม่เคยทดสอบนะ
ไม่แน่ใจ ลองส่องตะกรุดชัดๆสิ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ว่าถ้าปัดทองนี้จบเลยนะหายากเลยนะเพราะของปลอมไม่คงไม่ปัดทองอ่ะผมแค่ปิด ที่ไม่ทันท่านอ่ะ
ส่องไปดูใกล้ๆนะส่องตะกรุด เป็นสีทองก็แล้วกันแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์อะไร